ชิงชนะเลิศนะครับ รอบชิงชนะเลิศนะครับผมเรียงชื่อตามนี้นะครับ
ฮะ
อ๋อรุ่นรุ่นอายุไม่เกินแปดขวบ
ครับ
ครับชิงชนะเลิศรุ่นอายุไม่เกินแปดปีชายแปดปีรวมนะฮะ
ครับผม
ลูกที่หนึ่งได้แก่น้องริโอ
อ่า
ลูกที่สองน้องอีคิว
อ่า
ลูกที่สาม น้องกาย
กายกายกาย
และลูกที่สี่น้องก้าวนะครับผม
ครับผม
นักกีฬารอบชิงชนะเลิศพร้อม
Okay, riders, random start.
เราจะอยู่ในลู่ที่สอง
Riders ready, watch the gate.
สี่ก็พยายาม
ออกตัวไปแล้วครับผมโอ้โหดูสิ
โอ้โหยังไงยังไง
ดูสิ
ต้องดูโค้งแรกโอ้โหโค้งแรกเปลี่ยนให้เข้าโค้งมาติดกันอยู่นิดหน่อยแต่ฉีกออกมาได้ครับกาย
ที่หนึ่งชิงแน่นอน
กายเก้าลีโอครับตอนนี้
คิวบอกว่าที่หนึ่งชิงมาก่อนสองสามสี่
อีคิวนำห่าง อีคิวนำห่าง อี คิวห่างเข้าสู่โค้งสุดท้ายก่อนเข้าเส้นชัย โอ้โหกระโดดจ้ำเนินขึ้นมาใครจะเป็นคนเข้าลำดับที่สองที่สามและที่สี่ เรียงกันมา มีถ้วยทุกคน